ครับ นี่ก็เวลา 17 โมงครึ่งแล้ว 78 นะฮะ นี่ก็ นี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นี่ครับ ว่าวที่พี่หนูทำมาทั้งวันนะฮะ นี่ว่าวตัวเล็ก ขึ้นเสานะฮะ ขึ้นเสาธงนะฮะ ชื่อนะฮะ ครับ นี่ครับ นี่เป็นว่าวสไตล์หลวงปู่สรวงแท้ๆ ที่ท่านเคยพาพี่หนูทำนะฮะ นี่จะเป็นสังเกตว่ามีไม้กากบาทตรงนี้นะ อันนี้สำหรับร้อยเชือก และก็ไม่ทำให้ว่าวพันกับเสานะครับ นี่เป็นไอเดียความคิด ปัญญาของหลวงปู่สรวงนะครับ นี่ ทึ่งครับ นี่ หางว่าวนะฮะ ข้างหนึ่งเป็นขวดน้ำ และข้างหนึ่งก็จะเป็นถุงใส่ขนมผิง 11 ก้อนนะฮะ ตามที่หลวงปู่เคยทำนะครับ งวดนั้นหวยออก 11 ครับ นะฮะ นี่ที่กระท่อมหลวงปู่สรวงนะครับ บ้านโนนขุขันธ์นะครับ